เคยรู้สึกกันไหมครับว่า เออเราก็พยายามเก็บเงินนะ พยายามลงทุนอยู่ตลอด แต่ทำไมพอร์ตมันไม่โตสักที เหมือนกับว่าเราทุ่มแรงไปเต็มร้อย แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมามันนิดเดียวจนน่าใจหายเลย วันนี้แหละครับ เราจะมาไขข้อข้องใจนี้กันว่าทำไมไอ้เงินแสนแรกเนี่ยมันถึงเป็นด่านที่ยากเย็นที่สุด แล้วทำไมการที่เราผ่านจุดนี้ไปได้ มันถึงเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆของการลงทุนเลย คือลองนึกภาพตามเรื่องราวของคุณจอห์นดูนะครับ เขาเนี่ยตั้งใจมากเลยนะ เก็บเงินลงทุนทุกวัน วันละเกือบเกือบ200 บาท ทำแบบนี้มาเป็นปี พอเปิดพอร์ตดูเท่านั้นแหละ โอ้โห ได้เงินปันผลมาแค่ 300 กว่าบาท ความรู้สึกแบบนี้แหละครับ คือกำแพงด่านแรกสุดๆเลย ที่นักลงทุนหน้าใหม่แทบทุกคนต้องเจอ แล้วก็ท้อกันตรงนี้แหละ เราต้องยอมรับความจริงกันอย่างหนึ่งก่อนเลยนะครับว่าไอ้ช่วงเริ่มต้นของการลงทุนเนี่ยมันก็เหมือนกับการเข็นครกขึ้นภูเขานั่นแหละ คือระบบมันถูกออกแบบมาให้ช้า และน่าท้อใจสุดๆ และนี่คือช่วงวัดใจของจริงเลยครับว่าใครจะอยู่หรือใครจะไป คือภาพในหัวของหลาย ๆ คนเลยนะ สิ่งที่คาดหวังก็คือการลงทุนมันต้องเหมือนจรวดพุ่งพรวดทันที แต่ในความเป็นจริง มันเหมือนการปลูกต้นไม้มากกว่าครับ ช่วงแรก ๆ เนี่ยเราอาจจะไม่เห็นอะไรเลยนะ เห็นแต่ดินว่างๆ แต่รู้ไหมครับว่าลึกลงไปข้างใต้เนี่ย รากของมันกำลังค่อยๆ เติบโตอย่างแข็งแกร่ง เงียบๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ไอ้หัวใจสำคัญที่ซ่อนอยู่ใต้ดินนั่นก็คือ พลังของการทบต้นนี่เองครับ พูดง่ายๆเลยนะ ก็คือการที่เงินปันผลของเราเนี่ยมันออกลูกออกหลาน สร้างเงินเพิ่มให้เราไปอีกต่อหนึ่ง มันเหมือนก้อนหิมะเล็ก ๆ ที่เพิ่งเริ่มกลิ้งลงจากยอดเขา ตอนแรกอาจจะดูไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับ แต่พอยิ่งกลิ้งไปนานเท่าไหร่ มันจะยิ่งใหญ่และทรงพลังขึ้นเรื่อยๆ แบบทวีคูณเลยล่ะ และนี่แหละครับคือเป้าหมายสำคัญที่เราจะคุยกันในวันนี้ เงิน 100,000 ดอลลาร์ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3.6 ล้านบาท ตัวเลขนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เป้าหมายธรรมดานะครับ แต่มันคือจุดเปลี่ยนเกมที่จะทำให้การลงทุนของเราไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลย ถามว่าทำไมตัวเลขนี้ถึงสำคัญน่ะล่ะครับ ก็เพราะว่ามันคือจุดที่เงินปันผลของเราเนี่ยไม่ได้เป็นแค่เงินทอนหรือเศษเหรียญอีกต่อไปแล้ว แต่มันได้กลายมาเป็นเครื่องยนต์หลักที่ขับเคลื่อนให้พอร์ตของเราเติบโตไปข้างหน้าได้ด้วยตัวของมันเอง ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ถ้าพอร์ตของเรามีมูลค่าถึง 3.6 ล้านบาท แล้วได้ผลตอบแทนจากเงินปันผลสัก 4%ต่อปี ซึ่งก็ถือว่าเป็นไปได้ไม่ยากเลยนะ นั่นหมายความว่าพอร์ตของเราจะผลิตเงินสดให้เราใช้ฟรีๆเดือนละกว่า 12,000 บาท เฮ้ย เงินจำนวนนี้มันมากพอที่จะจ่ายค่าผ่อนรถ หรือเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านได้แบบสบายๆเลยนะ และที่สำคัญที่สุดคืออะไร คือเงินก้อนนี้จะถูกนำกลับไปลงทุนต่อ เพื่อเร่งให้พอร์ตมันโตเร็วยิ่งขึ้นไปอีก นี่แหละครับคือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ จากที่เคยรู้สึกเหมือนต้องเข็นครกขึ้นภูเขาอยู่คนเดียว ตอนนี้เรามีเพื่อนร่วมทีมที่แข็งแกร่งมากๆ มาช่วยผ่อนแรงแล้ว เพื่อนคนนี้ก็คือเงินปันผลของเรานั่นเอง มันทำงานให้เราตลอด 24 ชั่วโมง ช่วยเราซื้อหุ้นเพิ่มโดยที่เราไม่ต้องควักเงินตัวเองเลยแม้แต่บาทเดียวทำให้การเติบโตกลายเป็นเรื่องที่ยั่งยืน และก็ง่ายขึ้นเยอะเลย เอาละเรามาดูภาคปฏิบัติกันบ้างดีกว่า ว่าถ้าเราจะปั้นก้อนหิมะก้อนนี้ให้มันโตขึ้นมาจริงๆเนี่ยต้องทำยังไง แน่นอนนะครับว่านี่เป็นแค่ตัวอย่างเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะ หลักการสำคัญของมันก็คือการสร้างพอร์ตที่มีคุณภาพ ซึ่งออกแบบมาเพื่อการเติบโตของเงินปันผลในระยะยาว นี่คือตัวอย่างพอร์ตการลงทุนที่ประกอบไปด้วยหุ้น 5 ตัวครับ เราจะใช้กลยุทธ์ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก ก็คือแบ่งเงินลงทุนออกเป็น 5 ส่วนเท่าๆกันเลย เหมือนกับว่าเราไม่เอาไข่ทุกฟองไปใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียว เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงอย่างสมดุล ถ้าตัวหนึ่งเกิดไม่ดีขึ้นมาก็ยังมีอีก 4 ตัวคอยพยุงพอร์ตของเราเอาไว้ เรามาดูหน้าตาทีมของเรากันหน่อยดีกว่า SCHD เนี่ยเปรียบเสมือนผู้รักษาประตูที่เหนียวแน่นสุดๆ เป็นกองทุนรวมหุ้นปันผลคุณภาพดี ABBV เป็นบริษัทยาชั้นนำที่ให้ทั้งความมั่นคงและรายได้สม่ำเสมอ Lowe's คือหุ้นค้าปลีกวัสดุก่อสร้างที่อาจจะปันผลดูไม่สูงมากแต่เติบโตเร็วสุดๆ ส่วน NetEase หรือ NTES จากจีนคือกองหน้าตัวจี๊ดเลยครับ ที่ช่วยเร่งให้พอร์ตโตแบบไวๆ และสุดท้าย TSCO หุ้นค้าปลีกสินค้าเกษตร นี่คือม้ามืดที่มีพลังซ่อนอยู่และปันผลโตแรงมาก เคล็ดลับที่ทรงพลังที่สุด จริง ๆ แล้วมันเรียบง่ายมากเลยนะครับ คือ 1. ลงทุนสม่ำเสมอ 2. รับเงินปันผล 3. นำเงินปันผลทั้งหมดกลับไปลงทุนซ้ำ และ 4. ทำวนไปเรื่อยๆ แค่นี้เลย กุญแจสำคัญมีแค่วินัยและความสม่ำเสมอ ที่จะปลดล็อกพลังของมันได้อย่างเต็มที่ครับ เอาละครับ ถึงเวลามาดูผลลัพธ์กันแล้ว ถ้าเรามีวินัยทำตามแผนนี้ไปเรื่อยๆ จะเกิดอะไรขึ้นในอีก 30 ปีข้างหน้า เราจะมาดูกันว่าพลังที่แท้จริงของการทบต้น หลังจากที่มันผ่านจุดเปลี่ยนสำคัญไปแล้วเนี่ย มันจะมหาศาลขนาดไหนกัน จากค่าเฉลี่ยของพอร์ตตัวอย่างนี้เราจะได้เครื่องยนต์ที่ทรงพลังมากครับ มันมีทั้งเงินปันผลให้เราสม่ำเสมอ แถวแถว 2.4%มีการเติบโตของเงินปันผลที่สูงปรี๊ดเลยเฉลี่ยปีละ 17%และยังมีการเติบโตของราคาหุ้นอีกเฉลี่ยปีละ 14%เครื่องยนต์ 3 ตัวนี้แหละครับที่จะทำงานร่วมกันเพื่อขับเคลื่อนพอร์ตของเราให้ทะยานไปข้างหน้า มาดูไทม์ไลน์การเดินทางนี้กันนะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยการเติบโตจะช้ามาก เหมือนรถที่ค่อยๆไต่ขึ้นเขาไปเรื่อยๆ แต่พอเข้าสู่ปีที่ 15 เมื่อพอร์ตของเราแตะหลัก 3.6 ล้านบาท หรือ 100,000 ดอลลาร์ได้สำเร็จนะ หลังจากนั้นทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเลย ความเร็วจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด จนไปแตะหลักล้านดอลลาร์หรือกว่า 36 ล้านบาทได้ในปีที่ 28 เลยทีเดียว และนี่คือส่วนที่น่าทึ่งที่สุดครับ เงินแสนดอลลาร์แรก ใช้เวลาสร้างนานถึง 15 ปี แต่เงินแสนดอลลาร์ก้อนที่ 2 กลับใช้เวลาแค่ 4 ปีเท่านั้นเอง และเงินแสนดอลลาร์ก้อนที่ 3 สั้นลงไปอีก เหลือแค่ 2 ปี พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ นี่คือพลังของการทบต้นที่ทำงานเหมือนรถไฟความเร็วสูง สิ่งที่เคยใช้เวลาทำนานตั้ง 15 ปี ตอนนี้มันเกิดขึ้นได้ในเวลาแค่ 2 ปีเท่านั้นเองครับ และจากจุดเริ่มต้นเล็กๆของจอห์นโดยเงินแค่วันละไม่ถึง 200 บาท หลังจากผ่านไป 30 ปี พอร์ตนี้จะมีมูลค่าสุดท้ายสูงถึงกว่า 1.5 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 55 ล้านบาทเลยนะครับ และนี่คือภาพที่ทรงพลังที่สุดเลยครับ จากเงินทั้งหมด 55 ล้านบาทนี้ มีเงินที่เราใส่เข้าไปเองจริง ๆ แค่ประมาณ 4%หรือราวๆ 2 ล้านบาทเท่านั้นเอง ส่วนอีก 96%ที่เหลือ มาจากการทำงานของเงินล้วนๆเลย ทั้งจากมูลค่าหุ้นที่เติบโตขึ้น แล้วก็เงินปันผลที่ถูกนำกลับไปลงทุนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยังไม่หมดแค่นั้นครับ ณ ปีที่ 30 พอร์ตนี้จะสร้างรายได้จากเงินปันผลให้เราใช้จ่ายได้เดือนละกว่า 5,700 ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็เกือบ 210,000 บาทต่อเดือน ลองคิดดูสิครับว่าเงินจำนวนนี้สามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้อย่างไรบ้าง มันคืออิสรภาพทางการเงินของจริงเลยนะ
ดังนั้นเงินแสนแรกจึงไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือบทพิสูจน์ที่แท้จริงครับ มันทดสอบทั้งวินัย ความอดทน และความเชื่อมั่นในระยะยาวของเรา คำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่ว่า มันทำได้จริงเหรอ แต่คือ เรามีความอดทนมากพอที่จะรอจนถึงวันที่ก้อนหิมะของเราทรงพลัง ได้หรือเปล่า